สวัสดีค่ะ พามาชมแมวน้อยๆนะคะ พามาชมตัวเล็กตัวน้อย โอ้ยหาเพื่อนไม่เจอ ตัวนั้นร้องใหญ่เลย ได้ยินแต่เสียง มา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  ไข่ดาวไปเอาไปเอาน้องมาเร็วเร็ว น้องหาเพื่อนไม่เจอ น้องอยู่โน่น <laughs> เดี๋ยวจะเดินมาไหม ไข่ดาวไปเอาน้องมา นี่ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้หลง หลงอยู่ทางนู้น หาเพื่อนไม่เจอ ร้องใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยไปไหนอ่ะ โอ้ยไปไหน <laughs> เออ เจอแล้ว เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว <laughs> เออ หาเพื่อนไม่เจอเนาะ หลงอยู่ตัวเดียว กำลังซนนะคะ เริ่มซนแล้วเนี่ย เริ่มซน เริ่มซน หืม ว่าไงขาว เรียกตามสีแล้ว ไม่เรียกวันใหม่ปีใหม่แล้วเรียกตามสีแล้ว หืม สีขาวคือน้องโชคดีนะคะ น้องโชคดี โชคดี กินไม่ได้นะลูก กระดาษนะ กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะ เออ อย่ากินนะ เดี๋ยว กัดแทะกิน แทะ แทะเล่น <laughs> ไม่ใช่แทะกิน เล่นนะ ดูดูดู แต่ละตัวเนาะ สามตัว สามตัวอยู่ในกล่อง สามตัวอยู่ในกล่อง ความซน ความซน เข้าไปแล้ว <laughs> รู้จักเล่นแล้ว รู้จักเล่น อ้า ตาเอ๋ออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มือเขาใหญ่ใหญ่นะ มือดูดูมือเขา มือเขาใหญ่มากเลย ว่าไงลูก นะ พี่ พี่ก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ช่วยเลี้ยงน้องนะคะเนี่ย ก็ช่วยเลี้ยงน้อง เวลาน้องหายไปเขาก็ไปตามหามา ตามหาน้องมา <laughs> ช่วยแม่ดูแลน้อง ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก นะ พี่ไข่ดาว พี่ไข่ดาว อย่ากินนะ กินไม่ได้นะ ตัวเล็ก กินไม่ได้นะ ตัวนี้หน้าตาเหมือนไข่ดาวเลยค่ะ ตัวเนี้ย หน้าตาเหมือนกันเลย นะ ตรงหัว ตรงหัวเขาที่มีขาวๆขึ้นไปแหลมๆนะคะ เหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ย นะ เหมือนกันเลย เหมือนไข่ดาวเลย พี่ไข่ดาว ใช่ไหมลูก เหมือนกันเลย นี่หน้าเหมือนกันเลย โตมาเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย หืม โตมาจะเหมือนกันไหม แต่ไข่ดาวเขาจะมีสีขาวเยอะกว่านะคะ เอ้ย หยอกกัน หยอกกัน เอ้ย แต่เล็กๆ ก็น่ารักนะคะ น่ารักไปอีกแบบ เอา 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 โอ้ย หงายท้อง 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 ปีใหม่ พอปีใหม่ตัวสีดำนะคะ ปีใหม่ น้องวันใหม่เนี่ย ตัวนี้วันใหม่ โชคดี สีขาว ธันวาสีน้ำ น้ำตาลเข้มนะคะ นู่นอยู่ข้างในนู่นสองตัว ออกมา ออกมา ปีใหม่ออกมาเร็ว ปีใหม่ตัวสีดำนะคะ เกิดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราคมนะคะ อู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  เขาจะเกิดแบบ ไม่ได้เกิดวันเดียวกันนะคะ เกิดวัน วันที่สามสิบ แล้วก็สามเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่ง แปลกมากเลยนะคะ ปกติเขาจะเกิด วันเดียวกัน ลูกแมว รุ่นแรกนะ เกิดมาวันเดียวกันนะคะ แต่รุ่นนี้เกิดสามวัน สามวันเลย สามสิบ สามเอ็ด วันที่หนึ่ง <laughs> ว้าย ว้าย หยอกกันเบาๆ หยอกกันเบาๆ หยอกกันเบาๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย น่ารักจริงๆเลย ไปไหน สนละ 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 เออ อย่าเพิ่งไป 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 เออ หยอกกัน อ่ะ อ่ะ เออ เออ เอา เอา ลุกขึ้นได้ไหม โอ้ย โดนทับ โดนทับ โอ้ย โดนทับ เอา เอา โอ้ย มวยปั้ม มวยปั้ม โดนทับเลย เออ โดนทับ อุ้ย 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 เอา เอา หยอกกัน หยอกกันก่อนนอนนะคะเนี่ย โอ้ย สองตัวแล้วก็อยู่ข้างในนู่น ไหน ไหน สองตัวนี้ทำอะไรกัน สองตัวทำอะไรกัน เอ้ย เล่น เล่นซนกัด อืม สีขาว <laughs> สีขาวกับสีน้ำตาล มาตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็พอตัวนี้ ฮะ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ไข่ดาว เล่นกับน้องเหรอ เล่นกับน้องนี่เขาชอบมาแบบอยู่ใกล้ๆน้องแล้วน้องเล่นก็จะมานั่งดู เออสองตัวนี้ สองตัวนี้ยังฟัดกันอยู่เลย โอ้โอ้โอ้ เอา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 ไงเอาไง อุ้ยถีบ เอาเอาโอ้ตีลังกา เด้อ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  โอ้ยหัวฟัดหัวเวียง หงายท้อง โอ้ย ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ครบหนึ่งเดือน วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ครบหนึ่งเดือนเต็ม ลูกแมวนะคะครบหนึ่งเดือนเต็มแล้ว จำง่ายนะคะจำง่ายเพราะว่าเขาเกิดปีใหม่พอดี โอ้โอ้ดูดูดูถีบใหญ่เลยโอ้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 โอ้ โอ้ยโอ้ย โดนลัดโดนฟัด โดนฟัด โดนฟัดเลยขาวมานี่ขาว ขาวขาวขาวมานี่มา เอาขาวมานี่ขาว ขาวมานี่มามาเออเล่นกันเลย เอาเอาอุ้ยหงายท้อง หงายท้องเลย เออสองตัวนี้ยังไม่ยอมแยกจากกัน ยังไม่ยอมแยกจากกัน โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพความน่ารักของลูกแมว มาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ